ตำรวจเบิ่ง
อ้าวคาดคะเนดินน้ำมันหนึ่งถุงนะคะ
แต่แล้วก็ไม่ถูก นะก็พัดลมอีก เออนะก็พัดลม มันต้องหก
อ้าวเสร็จแล้วก็ไปเขียนน้ำหนักคาดคะเนนะคะเดี๋ยวจะชั่งแล้ว อ่าเดี๋ยวจะชั่งจริงแล้วจะได้เท่าไหร่
ไม่
เอาให้เวลาลงน้ำหนักหนึ่งนาทีนะคะ
โอ้พัดลมอีกพัดลมไม่เลย
ไม่
จะเหลือแค่นี้ โอ้ยตามมาทำไม
อ้าว
เสร็จแล้ว มาดูกันว่ามันจะ
จะดูนะครับ
มันต้องมีขีดด้วยนะ
เออแมน
มาลองดูกันว่ามันจะช่างเลยครับ
สอง ว่าจะตามขีดเลยเหรอ อะไรของ
อะไรนะช่างเลย
หนึ่ง
เอาไข่มุกชั่งดูซิ
เอาเลย ไปมุก
ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปมุก
หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
โอ้ว่าไปตอบสองกิโลสองขีดสองกิโล โอ้ย อะไรนะ อะไรนะไข่มุก
หนักเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ สี่กิโลกับหก สองกิโลสามขีด
สองกิโลสาม
โอ้หนึ่งกิโลสามขีด
อ่าสองกิโลกรัมสามขีดโอเค
เขียนสองกิโลกรัมเลยว่ะอุตส่าห์
โอเคไปลงเลยนะคะลงน้ำหนักเลย
กิโล
สองกิโลกรัมสามขีด โอเค
สองกิโลกรัมสามขีด
อ่ามีใครคาดคะเนได้ตรงเป๊ะไหมข้อนี้
ไม่มีหนูเกิดถูกแล้วหรือ สองกิโลกรัมหนึ่ง
อ่า
เออใช่สองกิโลเอาหนึ่งกิโลสามขีด หนูสองกิโลกรัมหนึ่งขีดค่ะ
โอ้เกือบถูกเจด้า
โอ้ยหกพันเนี่ยหกพันโอ้ยหกพัน
อ้าว เสร็จแล้ว
หกพันกรัมกับอีก
อ้าวฟังฟังเสร็จแล้วเธอก็ไปลงตรง ลงตรงน้ำหนักที่คาดคะเนกับความจริงมันมากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่อ่ะลงให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์อื่นขึ้นมาให้ช่าง
ว่าเป็น